ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะเรามาตามนัดเลยนะครับผมที่ได้บอกทุกคนไว้ว่าจะมารีวิวตัวละครแต่ละตัวนะปัจจุบันอัปเดตกันหน่อยนะก็ไม่ได้อัปเดตมาประมาณเดือนครึ่งเกือบสองเดือนแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตตัวละครรวมๆทั้งหมดใน ไอ ดี ผมนะฮะจะได้เป็นแนวทางในการปั้นให้ทุกคนด้วยนะครับต่อเริ่มกันครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูกครับผมยายบะตามนี้เลย Elasticshop นะครับเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยนะครับผมตอนบอกเลยว่าตอนนี้ขยายการเติมเงินเนี่ยเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะ <laughs> นะครับก็เติมเงินกระจุยกันเลยแต่ว่าตอนนี้ของค่อนข้างที่จะขาดพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่รอเติมเกมอยู่ก็อดใจรอกันต่อไปอีกสักนิดนึงนะฮะเดือนหน้าของมาเต็มๆแน่นอนนะครับท่านผู้ชม โอเคมาเดี๋ยวจะมารีวิวตัวละครล่าสุดนะใน ไอ ดี นะครับที่ได้ปั้นมานะครับตอนนี้นะฮะแล้วก็แบกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับตัวละครห้าตัวหลักของผมนะว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ลูกรักกันก่อนเลยนะฮะ อาคาสะนะครับผมยอยอยอมาแล้ว สามแสนสี่ นะครับสำหรับพลังโจมตีของอาคาสะนะครับพลังอยู่ที่ประมาณสองล้านหนึ่งแสนนะครับแล้วก็เลือดอยู่ที่ประมาณสามล้านสามแสนนะ speed อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับเดี๋ยวไปดูของกันก่อนของนะฮะใส่มาเป็นห้าดาวแดงนะครับตรงนี้ดาบ tier หกเรียบร้อย มีอ่าหมวก นะครับสองดาวแดง tier สี่นะฮะมีเสื้อนะครับสองดาวแดง tier สี่ แล้วก็รองเท้านะครับสองดาวแดง tier สี่นะครับตัวนี้ก็ เลเวลสองร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับประมาณนี้นะสำหรับอาคาสะนะครับในส่วน rune นะครับ rune ใส่มาเป็นอ่า agility นะครับก็เพิ่ม speed นะแล้วก็มี Reaper นะครับหนึ่งอันเพิ่ม damage นะครับมาส่วนที่สองก็จะเป็น Rampage นะฮะ Critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Shield เวลสามนะตัวนี้ก็จะเป็นอ่ากันที่ทำให้ถึกที่สุดนะช่วยกางโล่ให้กับทีมด้วยนะครับในส่วนแรก ในส่วนเคนโดนะครับใส่มาเป็นอ่า Critical เวลสามนะแล้วก็มี combo เวลสามนะครับเบิ้ล skill อาวุธเฉพาะเวลสามสิบนะเรียบร้อยแล้วก็อาวุธเทพใส่มาเป็น Handblade นะก็จะเป็นกงจักรนะเพิ่ม speed นะครับแล้วก็ความแรงจากความเร็วนะครับก็จะใส่เป็นแบบว่าเน้นเร็วเน้นแรงนะสำหรับอาคาสะนะในส่วนคอมมานะครับคอมมาใส่เวลคอมมาแดงนะครับหกอันครบอยู่แล้วนะตรงนี้ก็ อ่าจะเป็นอ่าตัวของตรงกลางเนี่ยใส่เป็น Attack นะครับตัวนี้ก็พยายามดันตีเลเวลอยู่นะครับประมาณนี้ skin ใส่แบบนี้เลยเท่ๆเฟี้ยวๆนะอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละนะครับ โอเคเน้นๆกันไปสำหรับอาคาสะตัวต่อไปนะครับเป็นกิยูนะฮะร่างชุดวอร์มนะฮะเราพลังอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนนะครับสี่ดาวรุ้ง Attack อยู่ที่สองล้านไอ้ทุยสองล้านก็เวอร์ไป <laughs> สองแสนสามนะครับเลือดอยู่ที่สองล้านสามนะครับ speed อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะมาตรงนี้ครับใส่มาเป็นสามดาวเหลืองสี่ดาวเหลืองสามดาวเหลืองสามดาวเหลืองนะสำหรับอุปกรณ์นะไม่ตรงธาตุนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นของเซตสายธาตุไฟนะซึ่งเราก็เอามาใส่กี่อยู่นะเพราะว่า ตัว damage รองจากอาคาสะเนี่ยเราเน้นเป็นโอบาไนนะครับมาดูในส่วน rune นะ rune ครับอันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับอันแรกก็จะเป็น combo เวลสามนะครับกับ Ripper นะแล้วก็ข้างบนเป็น crit rate กับ เอช พี นะครับ rune ที่สองนะฮะเป็น Agility นะครับเพิ่มความเร็วแล้วก็มีเจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะด้านบนก็ค่อนข้างสวยเหมือนกัน Attack กับ Extra Damage นะสวยมากนะครับ ในส่วนของเคนโดครับใส่เป็น Critical เวลสองนะแล้วก็มี Strength นะครับเวลสองในส่วนของอาวุธเฉพาะเวลสามสิบนะฮะแล้วก็ใส่ Black Knight ครับดาบคาตานะในส่วนของอาวุธเทพ คอมมาครับใส่มาเป็น ห้า อันนะตอนนี้ก็เพิ่งเปิดแล้วก็ผสมในไลฟ์ที่แล้วเพิ่งที่ผ่านมาสดๆเลยทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่นะก็อัปเกรดอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะย่อยคอมมาทองนะแล้วก็เอาเศษมาผสมเป็นคอมมาแดงนะครับตัวนี้ก็เป็น ห้า อันนะยังขาดตรงกลางอยู่เดี๋ยวหาเพิ่มนะครับ ในส่วนของ skin นะก็ไม่ได้ใส่นะเพราะว่า skin แก๊งเนี่ยมันมาตอนที่ของ Elastic Shop หมดนะผมก็เลยไม่ได้เติมนะค่อนข้างเปลืองเงินนะครับ ต่อมานะครับเป็นชิโนบุนะร่าง ชุดนักเรียนนะครับก็จะเป็นพลังหนึ่งล้านสองนะใส่มาประมาณนี้ Attack หนึ่งแสนสี่ เลือดสองล้านสองอันนี้ตัวตัว support ไม่ต้องเน้นเยอะไม่ต้องเน้นเยอะใส่มันเป็นของแดงหมดแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งดาวเหลืองสองดาวเหลืองเราไม่ได้เน้นตัว support อยู่แล้วเราเน้นตัว damage แล้วก็ตัวของ อ่า rune เนี่ยใส่เป็น combo นะครับแล้วก็มี blessing นะสีสีทองตรงนี้แล้วก็สีม่วงเป็น blessing rune ที่สองครับใส่เป็น เอช โอ ที heal เลือดตัวเองนะครับแล้วก็มีตัวของ Healing Down นะทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยอัตราการ heal น้อยลงนะครับ ในส่วนของเคนโดนะครับกลางโล่เวลสองนะฮะแล้วก็ตัวของ เอช โอ ที อันนี้เดี๋ยวต้องเอาออกแล้วเพราะว่าผมใส่ใน rune แล้วนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้ออกนะครับ แล้วส่วนอาวุธเฉพาะนะฮะเวลสิบห้านะแล้วก็เป็นใส่เป็น Phoenix Bow นะตรงนี้นะครับใส่เพิ่ม damage นะเพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรจะใส่ตัวนี้ยังไม่ยังไม่ได้สุ่มไอตัวของพิน support มานะครับ ในส่วนของตัวคอมมานะใส่เป็นสีแดงสองอันนะครับแล้วก็สีทองสีทองสีทองแล้วก็สีม่วงนะครับตามนี้เลย เรามาดูตรงนี้นะครับตัวเด็ดนะอีกตัวหนึ่งโอบาไนนะฮะก็จะเป็น damage รองจากอาสาพลังหนึ่งล้านเก้านะตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดันสุดนะครับ Attack เนี่ยอยู่ที่ สามแสนสอง หมื่น เลือดอยู่ที่สองล้านเก้านะฮะตรงนี้นะสำหรับโอบาไนนะครับในส่วนของตัว Equipment นะอุปกรณ์ใส่มาเป็นสามดาวแดงนะครับ tier ห้า หนึ่งอันเวลร้อยสี่สิบมีสี่ดาวเหลืองนะครับมีห้าดาวเหลืองแล้วก็มีห้าดาวเหลืองนะก็จะเป็น ที สาม ที สอง ที สี่ นะครับตรงนี้นะในส่วนของ Sword Rune เนี่ยใส่มาเป็น combo กับ Pacify นะตรงนี้ก็เป็น Crit Damage กับ เอช พี นะอันนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะสำหรับ Pacify ชิ้นนี้แล้วก็ ตัวของ rune อีกอันนึงใส่เป็น Ripper นะครับกับ Rampage นะครับอันนี้ Rampage ก็เป็นขั้นสองนะเพราะว่ายังสุ่มสีทองไม่ได้นะอันนี้ก็ใส่มาแก้ขัดไปก่อนถ้าสีทองจะสวยมากๆเลยนะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการ re rune นะค่อนข้างจะเปลืองงบมากๆนะครับผมพอสมควร ในส่วนของเคนโดนะครับใส่เป็น Strength หนึ่งอันเพิ่มอัตรา damage แล้วก็มีตัวของเจาะเกราะเวลสองนะประมาณนี้เลยนะครับอาวุธเฉพาะเวลสามสิบเรียบร้อย แล้วก็มีอาวุธเทพนะฮะเป็น Dark Trident นะครับก็จะเป็นหอกเพิ่ม cri นั่นเองนะตัวนี้สีทองแล้วก็สามดาวนะครับก็พยายามประมูลตอนเช้าเรื่อยๆนะแต่ผมไม่ได้ประมูลมา สองสาม วันแล้วเพราะว่าตื่นไม่ไหวนะครับมันเช้าเกินนะ <laughs> เจมแม่งนั้นจะเปลี่ยนตอนเย็นนะโอ้โหตอนเช้ากูยังไม่ตื่นนะก็ตามนี้เลยนะเพราะว่าเล่นในเซิร์ฟ global นะมันก็อิงเวลาจากประเทศอื่นด้วย ในส่วนคอมมานะครับใส่เป็นคอมมาแดงทั้งหมดหกชิ้นแล้วนะครับตรงกลางเนี่ยตีบวกห้าสิบ level max เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีสามหก สามหก สามเก้าประมาณนี้นะครับ skin ไม่มีนะสำหรับโอบานายนะประมาณนี้นะสำหรับตัว damage ต่อไปนะครับเป็นเนซุโกะนะฮะร่างปีศาจนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว สุดท้ายแล้วนะครับตัวตัวหลักสุดท้ายเป็น support โนหนึ่งนะของ ไอ ดี ตอนนี้นะครับก็เลือดอยู่ที่สองล้านห้านะครับโจมตีอยู่ที่ หนึ่งแสนหก หมื่น พลังโจมอ่าพลังรวมอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับแล้วก็อ่าตัวของ item เนี่ยก็ใส่มาเป็นธรรมดาเลยนะครับสองดาวอ่าสองดาวเหลืองนะไม่ได้ดันนะครับตัว support แล้วก็ rune เนี่ยใส่เป็น combo กับ dodge นะครับก็เพิ่มความหลบหลีกในการที่ให้เนซุโกะได้ยืนนานขึ้นส่วน rune แดงอีกหนึ่งอันนะครับก็ใส่เป็น crit rate นะครับ เอช พี นะตัวนี้สุ่มได้บางคนไม่ได้สนใจอยู่แล้วเราสนใจไปข้างล่างครับก็คืออ่า vitality นะครับก็จะ heal แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี revival นะครับผมอ่า average revival นะตอนนี้ก็คืออ่ามีโอกาส สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะฟื้นคืนชีพ ห้าสิบนะครับเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลังจากที่ถูกฆ่าไปนะก็จะทำให้เนซุโกะเนี่ย มีโอกาสฟื้นขึ้นมานะครับหลังจากที่ตัวเองตายนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรสำหรับสาย support นะเพราะว่าถ้าสาย support เราตายไปเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีตัว heal นะหมายความว่าถ้าตัว damage นะครับมันไม่มีตัว heal support ตอนหลังเนี่ยหรือว่าเล่นเกมยื้อได้เนี่ยก็จะสู้อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของเคนโดนะครับใส่ชิ้นแรกเป็น Last Stand นะครับก็จะมีโอกาสชุบชีวิตเหมือนกันนะใน เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ก็อ่าเพิ่มเพื่อใส่เพิ่มมาเสริมนั่นเองนะฮะเสริมตัวของ Revival แล้วก็ perk นะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้าง buff นะฮะก็จะเป็นโอกาสในการล้าง debuff นะฮะในการเวลาเริ่ม turn นะทำให้อ่า heal ได้นั่นเองนะครับอาวุธเฉพาะครับเวลสามสิบเต็มนะแล้วก็ใส่อาอาวุธเทพนะครับเป็น Dragon Fan ก็จะเป็นพัดนั่นเองนะครับเพิ่มอัตราการ heal ให้กับทีมนะครับ คอมมาครับใส่มาเป็นสี่อ่าสี่แดงนะครับใส่เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ อ่าเป็นทองหนึ่งอันกับม่วงหนึ่งอันนะตัวนี้ก็หาเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้บวกเลเวลเพราะว่าเราเอาตัวของเศษเนี่ยไปตีบวกให้กับตัว damage เป็นหลักก่อนนั่นเองนะครับในส่วนของ skin ก็ใส่เป็น skin ปกติกิโมโนเลยสำหรับตัวเนซุโกะนะฮะก็แน่นๆกันไปสำหรับทีมหลักนะครับผมห้าตัวนะครับพลังรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ตอนนี้แปดล้านสามแสนนะครับสำหรับตัวหลักของผมนะฮะก็ ดันมาค่อยๆดันนะครับผมก็ไม่ได้รีบดันอะไรมากนะครับ ตรงนี้ถ้าเทียบกับคนเติมคนอื่นนะ ผมก็ดันมาใช้เน้นใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่านะครับ ก็พอนะสำหรับการปั้นตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการอัปเดตรีวิวล่าสุดนะครับ ใครที่สงสัยตรงไหนนะฮะก็สามารถ pause ดูเคนโดดูอะไรได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ถามมาเยอะพอสมควรว่าแต่ละตัวใส่เป็นยังไงนะครับ ก็ใส่ตัว damage หลักๆแชร์ให้ทุกคนตามนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับในศึกดวลทวยเทพนะฮะแล้วก็ X Championship นะสำหรับ X Champion ก็จะมีการแข่งพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพาไปดูกันว่าจะเดือดขนาดไหนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ